โอเคครับเรามาต่อกันที่การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ เขาบอกว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของวัตถุเนี่ยนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ยังไงครับ ภายใต้แรงดึงดูดของโลกถูกไหมนะครับ แล้วก็ความเร็วของวัตถุเนี่ย จะลดลงอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า A เนี่ยนะครับสม่ำเสมอ ก็คืออะไรครับ เป็น g ในทิศลงนั่นเองถูกไหมครับเป็นค่า g นะครับ แสดงว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งที่มีทิศทางตรงกันข้ามกับความเร็วนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ขึ้นถูกไหม นะครับ เคลื่อนที่ขึ้นในแนวนี้นะครับ แล้วความเร่งเนี่ย มีทิศทางตรงกันข้ามกับความเร็วเนี่ยนะครับก็คือ อันนี้ถูกไหม g นะครับส่วนอันนี้เป็นอะไรครับ v ถูกไหมความเร็ว นะครับ ความเร่งนะครับ เป็นนี้ ครับ โอเคเนาะ ครับ มาดูกัน ข้อแรกครับเขาถามว่า เนี่ยนะครับมีโจทย์มาว่ามะม่วงสุกลูกหนึ่งนะครับ ตกจากต้นถึงพื้นดินเนี่ยในเวลา1วินาทีครับ ความเร็วของมะม่วงขณะกระทบพื้นดินเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเขาถามอะไรครับเขาถาม v ถูกไหม ครับ เราก็มีสมการขึ้นมาก่อนว่า v เนี่ยนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ a ถูกไหม ลบ u ถูกปะ ส่วน t v เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากรู้ถูกไหมครับ u เรารู้ไหมครับเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าหล่นจากต้นเนี่ยนะครับหล่นจากต้นเนี่ย u เป็นเท่าไหร่ครับ u เท่ากับ0ถูกไหม u เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ได้ว่า u เท่ากับ0นะครับ a เนี่ยเราได้เท่าไหร่ครับ a เป็นค่า g ถูกไหม ครับ a เป็นค่า g ก็มีค่าประมาณ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองถูกปะ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ v ที่เราไม่รู้ถูกปะ เราลบด้วย0ส่วนด้วย1นะครับ พอเราย้ายขึ้นไปเนี่ยนะครับเราจะได้ v ของเราเนี่ย เท่ากับ10 เมตรต่อวินาทีครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับก็คือ10เมตรต่อวินาที นะครับแต่หนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะใช้ค่า g เนี่ยนะครับ เท่ากับ 9.8 ก็ได้นะครับหรือว่าบางเล่มก็ประมาณ10ไปนะครับ โอเคนะครับก็แล้วแต่ว่าเขากำหนดยังไงนะถ้าเกิด 9.8 ก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 9.8 นะครับ10 ก็มาใช้เป็น10นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โรงเรียนด้วยนะครับ โอเค ครับ ถัดไปครับก็เป็นการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์นะครับโพรเจกไทล์ ก็คือนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ย ขว้างลูกบอลหรือวัตถุใดๆออกไปไกลๆเนี่ยนะครับ จะพบว่าลูกบอลค่อยๆลดระดับลงจนตกสู่พื้นนะครับ นักเรียนสังเกตและอธิบายแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างนั้นว่าอย่างไรนะครับ เป็นเหมือนกับการเคลื่อนที่วิถีโค้งถูกไหมครับก็คือ เราสมมติว่าเราเริ่มจากตรงนี้นะครับแล้วเราโยนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ วัตถุเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วก็ค่อยโค้งตกลงมาที่พื้นดินเหมือนเดิมถูกปะ นะครับ ที่พื้นดินเหมือนเดิม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ถูกไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเรียนแค่การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับซึ่งมันสนใจในแค่ทิศทางเดียวถูกปะทิศทางเดียวถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแบบโปรเจกไทล์เนี่ยเราจะสนใจในอีกแกนหนึ่งด้วยถูกปะก็คือเป็นการเคลื่อนที่แบบ2มิติละเราจะมีระนาบขึ้นมานะครับจะมีระนาบขึ้นมานะครับ วัตถุของเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ในระนาบแล้วนะครับ โอเคครับ อ่ะจะอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นว่าอย่างไรครับ ไหนลองอธิบายหน่อยครับกดพอสได้นะครับ กดพอสนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันนะครับ โอเคครับ ก็คือการเคลื่อนที่เนี้ยจะเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ถูกไหมก็คือ ความเร็วในแนวแกนดิ่งเนี่ยนะครับเราพอเราสนใจในแนวแกนดิ่งถูกปะมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะ จนถึงตรงเนี้ยคือศูนย์ถูกไหมแล้วก็ ลดลงติดลบมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ถูกป่ะครับ แต่ว่าความเร็วในแนวแกนเนี้ยจะเป็นความเร็วที่ สม่ำเสมอถูกไหมครับสม่ำเสมอ ไม่ว่าอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยก็จะมีความเร็วในแนวแกนนอนเนี่ย เท่าเดิมตลอดนะครับแต่ความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือความเร็วในแนวแกนดิ่งนะครับ โอเคครับ เขาบอกครับว่า แนวการเคลื่อนที่ดังกล่าวนะครับจะเป็นแนวโค้งและถ้าไม่คิดแรงต้านอากาศเนี่ยจะเป็นเส้นโค้งแบบพาราโบลาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆเรียนกันหรือยังนะครับพาราโบลาอยู่ใน วิชาเลขถูกไหมนะครับเป็นเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ แล้วเขาก็จะเรียกการเคลื่อนที่นะครับและลักษณะนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ สาเหตุที่ ทำให้แนวการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นแนวโค้งและการที่ความเร็วในแนวดิ่งเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เนื่องมาจากแรงดึงดูดของโลกนั่นเองนะครับหรือว่าค่า g นั่นเองนะครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เขาแค่ยกตัวอย่างนะครับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในชีวิตประจำวันนะครับไหนลองคิดดูสิครับถึงการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในชีวิตประจำวันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กดพอสนะครับขอสัก 3-4 อย่างแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันครับ โอเคครับ อย่างแรกเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือยังไงดีครับ บะลูกเตะบอลได้ไหมครับเตะบอล แบบว่า เตะบอลให้เข้าโกอย่างเงี้ยครับแบบมันก็ต้องเตะขึ้นไปอย่างงี้ถูกไหมแล้วก็เข้าโกโกก็อาจจะอยู่ตรงนี้ถูกปะ ครับ ถูกไหม อันนี้ก็เป็นแบบโปรเจกไทล์แบบหนึ่งถูกไหมครับ เตะบอลเข้าโก ก็ในกีฬาต่างๆก็มีเยอะเนาะนะครับบาสเนี่ยบาสเกตบอลเนี่ยนะครับแล้วก็ ชูตลูกบาสถูกไหมมันต้องเข้าห่วงอย่างนี้ถูกป่ะครับก็เข้าห่วงอย่างนี้ถูกไหม ถูกป่ะ นะครับ ก็มีหลายอย่างเนาะ บาสเตะบอลบาสถูกไหมมีอะไรครับ ก็มี อย่างเช่นยังไงดีครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกกีฬาเนาะ ก็เทนนิสเนี่ยก็ได้ถูกไหมครับเทนนิส แบบว่าตีให้ข้ามแบบตีให้ข้ามเน็ตถูกไหม นะครับมันก็จะแบบไปอย่างนี้ถูกป่ะครับ นะครับอ่ะ ได้อย่างอื่นใครได้อย่างอื่นนะครับก็สามารถเขียนแนะนำมาได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อกัน อันนี้นะครับเป็นภาพคนเล่นบาสนะครับ เห็นไหมครับว่า ลูกบาสเนี่ยจะ เคลื่อนที่ไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นวิถีของมันถูกไหม เป็นแบบปึ๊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 บแล้วก็ลงห่วงถูกปะนะครับอันนี้เป็นพาราโบลาอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์อย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือนกัน
นี
เลข่ ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ